สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูอีกแล้วนะครับในรายวิชาวแหวนสามสองหนึ่งศูนย์สามนะครับวิทยาคำนวณม ห้านะครับ หลังจากที่เราได้นะเรียนครั้งที่แล้วนะครับ จนมาถึงเรื่องการสร้างแบบสอบถามนะครับออนไลน์นะวันนี้ครูจะมาสอนการสร้าง แบบสอบถามออนไลน์นะครับก็คือเป็น Google Form นั่นเองนะ วันนี้ครูจะนะครับมาสาธิตการสร้าง ฟอร์มนะครับ ในตัวอย่างที่ครูเตรียมไว้นะครับ การที่เราจะไปสร้างแบบสอบถามเนี่ยเราก็ต้องมีการนะครับกำหนดวัตถุประสงค์ก่อนอย่างแรกเลยนะ วัตถุประสงค์เนี่ยเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ครูตั้งไว้ว่านะ สำรวจอาหารที่ชอบนะในโรงอาหารของโรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกนะครับ ข้อสองเขาบอกว่าระบุเนื้อหาหรือประเด็นหลัก ประเด็นหลักของครูก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ เมนูอาหารต่างๆนะเมนูต่างๆข้อสาม นะกำหนดประเภทของคำถาม ประเภทของคำถามของครูก็จะเป็นคำถามปลายเปิดนะแล้วก็คำถามปลายปิดปลายเปิดก็คือเปิดโอกาสให้ผู้ตอบเนี่ยได้ตอบลงไปนะครับส่วนปลายปิดก็คือเรามีให้เขาเลือกนะครับมีช้อยให้เขาเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับให้เขาเลือก ต่อมานะ ขั้นตอนที่สี่เนี่ยจะเป็นการ ร่างแบบสอบถามแล้วนะก่อนที่เราจะทำแบบสอบถามเนี่ยเราก็ต้องมีการร่างแบบขึ้นมาก่อนว่า ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สามเนี่ยเราจะถามอะไรเขาบ้างนะครับตอนที่หนึ่งก็คือพวกข้อมูลทั่วไปนะข้อมูลเบื้องต้นของเราคือเพศ เพศถามเพศเขาอยู่ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่เท่าไหร่นะ ห้องอะไรอายุเท่าไหร่นะครับ ต่อมา ตอนที่สองนะครับ จะเป็นข้อมูลหลักเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะถามแล้วก็ความต้องการนะครับก็คือพวกเมนูอาหารนะครับที่ชอบนะ ในที่นี้นะครูก็มีช้อยเขาเลือกนะช้อยเขาเลือกอันที่หนึ่งเลยพะแนงไก่นะพะแนงไก่ ต้มจืดต้มข่าไก่ ผัดกะเพราหมูนะครับผัดผักกะเพราเครื่องในไก่แล้วก็ไข่เจียวนะ พะแนงหมูนี่ไม่รู้ว่าครูเขียนผิดก็ไม่รู้นะถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ โอเค ก็จะมีช้อยเขาเลือกครับตรงนี้จะเป็นคำถามปลายเปิดหรือปลายปิด ปลายปิดนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถเขียนคำตอบเองนะเพราะว่ามีให้เลือกนะครับมีให้เลือกต่อมาตอนที่สามนะครับข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็น ตอนนี้เนี่ยเขาจะให้เป็นปลาย ปลายเปิดหรือปลายปิด ปลายเปิดนะเพราะเพราะว่าอะไรให้ผู้ตอบได้เสนอแนะนะครับเรื่องราวหรือเมนูอาหารที่มันไม่มีในนี้นะครับ ให้เสนอไปได้นะครับอ่ะต่อมา ครูได้อธิบายคร่าวๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะไปลงนะครับ ลงการทำ คำถามออนไลน์เนี่ยใน Google Form กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวครูจะเปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมาก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เสร็จ Zoom โอเค ให้นักเรียนเข้าไปที่ Google ครับ คลิกเข้าไปที่ Google ให้นักเรียนมาที่ Gmail ครับ Gmail ตรงนี้นะ นักเรียนคลิกหนึ่งครั้งครับปึ๊บ ให้เราเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ อ่านี้ครูก็ได้พิมพ์นะครับ Gmail ของครูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดถัดไปครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน โอเค ตอนนี้นักเรียนนะครับ เข้ามาที่ Gmail นะครับ ในบัญชีของตนเองแล้วนะครับ ต่อไปให้นักเรียนไปที่จุดเก้าจุดครับ ตัวนี้นะครับ จุดเก้าจุด ตัวนี้นะ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปครับปึ๊บ อ่า ต่อมาให้นักเรียนไปที่ Drive ครับ Drive Drive ตัวนี้นะ อ่า คลิกหรือยัง อ่า คลิก Drive เสร็จ เมื่อนักเรียนคลิก Drive เสร็จแล้วนะครับ จะปรากฏหน้าต่าง Google Drive ของนักเรียนขึ้นมานะครับปึ๊บ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาให้นักเรียนสังเกตด้านซ้ายนะครับ ด้านบนซ้าย ของนักเรียนจะมีคำว่าอะไร มีคำว่าอะไรบ้าง มี Drive มีใหม่ เอาให้ไปใหม่ก่อน ให้เรามาที่ใหม่นะครับ ใหม่ เป็นเครื่องหมายบวกนะนักเรียนจำไว้บวก เมื่อคลิกใหม่เสร็จปุ๊บนะครับ จะปรากฏนะครับ แถบขึ้นมาให้เลือก มีโฟลเดอร์ อัปโหลดไฟล์ อัปโหลดโฟลเดอร์ อันนี้คือคือการอัปโหลดงานเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ในระบบ Google Drive ของเราเก็บงานออนไลน์ ต่อมา Google เอกสาร Google Sheet Google Slide Google Form ให้เราคลิกไปที่ Google Form ครับ เพราะว่าเราจะสร้างแบบสอบถามออนไลน์นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ปึ๊บ มาแล้ว อ่ะ ต่อมา เห็นไหมครับนักเรียนว่าตอนนี้เนี่ย หน้าหน้าจอเราเนี่ยมันจะปรากฏฟอร์มนะครับขึ้นมาหนึ่งฟอร์มนะ ชื่อว่าฟอร์มไม่มีชื่อนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งชื่อให้เขานะครับ ต่อมาครูจะเปลี่ยนชื่อฟอร์มแล้วนะ ชื่อฟอร์มครูจะเอาตามที่ครูร่างเอาไว้เลยนะครับ เป็นชื่อฟอร์มว่า อ่า สำรวจอาหารที่ชอบในโรงอาหารของโรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกนะครับอ่ะ copy มาแล้ว ปุ๊บมากดวาง เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหม นักเรียนเห็นตรงนี้ไหม บันทึกการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไว้ในไดรฟ์แล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าเราแก้ไขอะไรไปเนี่ยนะครับมันก็จะบันทึกอัตโนมัติไว้ในนี้นะครับมันไม่ลบนะครับมันไม่ลบนอกจากว่าเราไปลบมันเองนะ อันนี้ไม่ต้องกด save ทั้งสิ้นนะครับเขา save ให้อัตโนมัติ ต่อมานะครับต่อมา เราก็นะครับ มาดูว่าตอนที่หนึ่งของเรานะเดี๋ยวครูเปิดสองหน้าจอก่อนนะ ตอนที่หนึ่งของเรา ตอนที่หนึ่งของเรา อะไรเอ่ย ตอนที่หนึ่งของเราทำอะไร ข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลทั่วไปอ่ะครูจะถามเพศก่อน เพศ นักเรียนก็แก้ไขตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ลบออกนะครับ พิมพ์ไปเพศ เพศนะครับเพศ เสร็จปุ๊บมีเพศอะไรบ้าง มีให้เลือกนะ เราจะมีให้เลือกก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมเครื่องหมายสี เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะตรงนี้ให้คลิกเป็นหลายตัวเลือกนะครับ ปกติแล้วมันจะมีให้เลือกนะครับ หลายคำหลายคำอ่าคำคำถามนะเราจะมีมันจะมีถามอยู่ให้เราเลือกเอาคำตอบสั้นๆอ่าก็คือเหมือนเราเติมชื่อลงไปนะครับย่อหน้าคำตอบยาวๆนะครับ หลายตัวเลือกก็จะมีช่องให้เลือกอันนี้ช่องนำเครื่องหมายแล้วก็เลื่อนลงนะ เราเอาอันนี้ก่อนนะครับหลายตัวเลือก ให้เราคลิกหลายตัวเลือกนะครับปึ๊บ ตัวเลือกที่หนึ่ง เพศชาย กด enter ครับ มันจะมีหญิงขึ้นมาเลยเห็นไหม ถ้าไม่มีก็พิมพ์เอานะครับชายกับหญิง ต่อมานะครับ ข้อนี้เนี่ยนะครับ จำเป็นต้องตอบนะครับถ้าไม่ตอบก็ไม่สามารถส่งคำตอบได้นะครับมันก็จะติดให้เราคลิกตรงนี้ครับ จำเป็นให้นักเรียนเลื่อนไปทางขวามือครับ เลื่อนครับปุ๊บมันจะเป็นสีม่วงๆนะครับพอเลื่อนจำเป็นเสร็จปุ๊บเอาต่อมา พอถามเพศเสร็จแล้วถามอะไรต่อครับอ๋อถามอะไรต่อเอ่ยอยู่ชั้นมัธยมศึกษา อ่าทำยังไงอ่ะ ข้อต่อไปทำยังไง นักเรียนเห็นเครื่องหมายบวกไหมครับนี่เครื่องหมายบวกตรงนี้ เห็นไหม ให้เราคลิกหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับว่ามันจะปรากฏข้อนะครับ ลงมาแล้ว ครูก็พิมพ์คำถามไปเลยอยู่ ชั้น มัธยม ศึกษา อ่าตัวนี้ก็จะเป็น ช้อยก็จะเป็นอะไรหลายตัวเลือกหลายตัวเลือกนะ คลิกเลยมหนึ่ง อ่ะตัวย่อนะมหนึ่ง enter ลบออกมสอง enter มสาม enter มสี่ enter มห้า enter แล้วก็มหกนะครับมสุดท้ายมหก ต่อมา ให้เราคลิกอะไรครับ ให้เราคลิกจำเป็นนะเพราะว่าจำเป็นต้องตอบนะถ้าไม่ตอบไม่สามารถส่งคำตอบได้นะมันก็ติดแดงๆว่าคุณตอบไม่ครบนะครับต่อมาเรารู้เพศ เรารู้ ชั้นแล้วว่าอยู่ชั้นมอะไรนะครับ เรารู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง